โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft ซึ่งใน EP นี้ ผมจะไปสำรวจปราสาทนรก หรือเขาเรียกว่าNether Fortress หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ แต่ผมจะเรียกปราสาทนรก หาเหล็กก่อน นี่ไง คือผมจะคราฟชุดเกราะคราฟอุปกรณ์นั่นแหละ คือ ผมเนี่ยไปต่อทางไว้ แล้วต่อพลาดตกลาวาครับผม ของหายหมดเลย ก็เลยต้องมาเตรียมของไว้ใหม่ ใช่ ผมขอหาคราฟอุปกรณ์หน่อยแล้วกันพวกเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย หาไว้ก่อน ผมหาอะไรอยู่วะ โอ้เนี่ยแอปเปิลทองกันไว้เผื่อตาย อะไรอะลูกธนูอะไรใหญ่ขนาดนั้นตกใจ คือเกมมันได้บั๊กนะ มันบั๊กเพราะอะไรอะผมไปลงอะไรไว้นี่แหละบล็อกมันจะมีมิติออกมา มันก็เลยทำให้บั๊กมั้ง นี่ผมไม่รู้ เตรียมของแค่นี้แหละ ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปยาว คลิปนี้จะไม่ค่อยได้ยาวนะ ใช่ทำนิดเดียวพอ ช่วงนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ต่อจากนี้ก็น่าจะได้ลงรัวๆแล้วแหละ มั้ง หาเวลาไม่ได้จริงๆ อะไรตีอะเมื่อกี้ หาไม่เจอ ทุกคนเห็นเหมือนผมเปล่า เห็นหรือเปล่า ผมไม่เห็นนะ อะไรตีผมอะเมื่อกี้เฮ้ย อะไรอะเด็กซอมบี้ เด็กซอมบี้ มันมาได้ยังไงวะ หรือว่าตอนที่ผมเข้ามาเมื่อกี้วะ น่าจะใช่นะ น่าจะเข้ามาตอนที่ผมมาเมื่อกี้ นี่ไง ทางที่ผมพูด ที่ผมมาต่อไว้ ยังไง เวอร์วังอลังการไหมล่ะ ทางที่ผมจะไปสำรวจจะไปทางนี้นะ เนี่ย ข้างหน้าเราเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ผมดูหมดแล้ว มันไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อะไรอะ เบส เบสดีกว่า ฆ่าแม่งเลย ฟัน ฟัน ฟันไม่โดน โอ้ โดนแล้ว ฟัน จังหวะนี้ฟัน ฟัน โอ้ มีอีก ฟันอีก เข้ามาสิ เข้ามา เข้ามาสิ อีเวนเอ้ย เสียงแก๊สปล่อยลูกไฟ ตามหลังมาติดๆเลยว่ะ โอ้โห จะเริ่มสำรวจจากกล่องนี้แล้วกัน ข้างในมีเกาะม้า ดาบ ทองแล้วก็เหล็ก กล่องสองมีเมล็ดอะไรไม่รู้แล้วก็อานม้า ผมจะไปตรงไหนต่ออีกวะ ข้างล่างไหมหรือจะไปตรงไหนดี ข้างล่าง ข้างล่างจะไปตรงไหนวะ ไอตัวนี้แหละ ไอตัวดำๆนี่แหละ ผมตายเจ้าเนี่ยหลายรอบมากเลย ผมฆ่าได้หัวไปด้วยนะหนึ่งหัว มีทอง มีเหล็ก ไม่เจอของดีๆหน่อยหรอวะ อยากเจอแบบพวกเครื่องมือ enchant อะ อยากได้มากเลย เลเวลผมเลเวล6เอง มันไม่พอสำหรับ enchant หรอกมั้ง แค่นี้แหละ แค่นี้นะ อุ้ย เข้ามาสิ โอ้ย โถ่เอ้ย แค่นี้เอง กินแอปเปิลทองหน่อยแล้วกัน ไปสำรวจที่อื่นก่อนดีกว่า ตรงนี้คงไม่มีแล้วแหละ เฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว เข้ามาสิ เข้ามา เฮ้ย ฟันโดนตัวผมได้ไงวะ ทั้งโลกอยู่ไม่ใช่เลยไง กินขนมปัง นี่กล่อง เก็บกล่อง อุ้ย เบส โอ้เยอะด้วย สเกเลตันด้วย อย่างนี้ต้องตั้งโล่ แล้วค่อยๆย่องเข้าไป ไอ้นี่ ยิงมาสิธนูอะ มีโล่นะเว้ย เข้ามา มึงเข้ามาสิ โอ้ยิงโดนตัวเอง ฟันเลย ฟัน โอ้มันกระโดดไปไหนน่ะ เบส เบสตัวนี้ ไม่เป็นไร ไกลอยู่มั้ง เก็บกล่องก่อนดีกว่า หรือว่าจะข้ามก่อนดีปะ ข้ามก่อนแล้วกัน ยิงธนู แตก เรียบร้อย มี เกาะทองไฟแช็ก เอาไฟแช็กมาด้วย แต่ดาบทองผมไม่เอา นี่ไงผมเจอแล้ว สิ่งที่ผมต้องการใน การสำรวจ ก็คือเนี่ย ไอ้แดงๆนี่แหละ เอาไปปรุงยาได้ ส่วนผสมแรกเลยมั้ง ไอ้นี่กูเยอะจริงๆเลย ไอ้พวก ไอ้ อะไรวะ สเกเลตันกับเบสเนี่ย เขาเรียกเบสหรือเปล่า ผมดูเขาเล่นเขาก็เรียกเบสกันนะ ขุดเอา เนี่ยใช้นี่ขุดเลย ส่วน ไอ้ดินนี่ผมจะกลับเอาใหม่ ผมไม่เอาไปเลยนะ ไม่เป็นไร ผมชอบความลำบาก ผมจะกลับเอาใหม่ ผมแค่ไม่จำเป็นเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะทำคลิปปรุงยาไหมนะ EP หน้าปรุงยาไหม หรือ ผมจะสร้างที่ enchant เฮ้ยไม่ดีกว่า เลเวลมีแค่นี้เองน่าจะไม่พอ งั้นทำคลิป อะไรวะ ทำคลิป สร้าง ฟาร์มไหมขยายฟาร์มให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหรือ จะทำ ห้องเก็บของดีวะ ทำห้องเก็บของดีวะ ไม่ได้แล้วเราต้องทำให้เป็นระบบระเบียบแล้ว EP หน้าผมจะทำห้องเก็บของหรือ อะไรนี่แหละ รอลุ้นกันเองนะครับผม ไม่ทำที่ enchant ปรุงยาไม่งั้นก็ห้องเก็บของแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก รอติดตามได้เลยนะครับผม ไอ้พวกเบสนี่ก็เยอะจริงๆเลย จะตายแล้วเนี่ย เยอะชิบหายเลย โอ้โหขนมปังที่เตรียมมาจะพอไหมเนี่ย กินบ่อยอะไรขนาดนี้ ทางนี้ทางเดิมหรือเปล่าวะ ทางใหม่ ขุดเอาอีกเอาไปเยอะๆ จะได้ปลูกทีเดียวเยอะๆเลย ไอ้นี่อีกแล้ว เจอมึงบ่อยยังวะ บ่อยมากเลยนะ เกลียดหน้ามึงมากเลย โอ้โห ไหนขึ้นไปดูข้างบนนี่มีอะไร แต่ก่อนจะขึ้นไปขอเคลียร์ไอ้เนี่ยก่อน โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว เข้ามาสิมันเข้ามา ตั้งโลมึงเข้ามาเองเลยกันฟันฟัน ฟันเอาฟันไปโดน นี่ไง เรียบร้อย เก็บอีก แล้วขึ้นไปข้างบนดูไม่มีอะไรไหม เหมือนจะมีทางไปต่อแต่น่าจะตันนะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยแล้วกันว่ามีทาง เลี้ยวหรือเปล่า เอาธนูหมด ลูกธนูหมดอีกเอาต้องขุดไปสินะ ขุด ทางตันว่ะ ดูแล้วทางมันตันว่ะหรือว่าต้องขุดไปอีกผมไม่ขุดแล้วกัน ตะลุยแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายหรอก น่าจะมีแค่นี้แหละ น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่น่ามีเหลือแล้ว คงมีทางอื่นแล้วแหละ ใช่นี่ไง กล่องใหม่เหรอ น่าจะหมดแค่นี้แหละ มีแค่นี้ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห ตาย กูตายวันนี้แหละ กูแตก กูแตก เออ ไอ้เหี้ย กูแตก ไอ้เวร เดี๋ยวจะกลับเอาของใหม่ โอเค กลับมาแล้ว กลับมาเอาของแค่นี้แหละ ไม่น่ามีอะไรให้หลงเหลือให้ฟาร์มให้ดูแล้วนะ เฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว เฮ้ย มึงมาอีกวะ ฆ่ามันแล้วไม่ใช่เหรอ เกิดใหม่แล้วมึงอะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ โอเค คลิปน่าจะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ย น่าจะมีแค่นี้ โอเค ขอตัดคลิปไปตอนกลับบ้านแล้วกัน กูเดินลงมาแก๊สกูจะเอากูเลยว่ะ กลับบ้าน กลับบ้าน เดี๋ยวนี้ วิ่ง เอ้ย ประตู เออ ลืมไปนะ ประตูมันแตก รีบมา รีบมา ประตู นี่ไง ประตู รีบ รีบ ตรงนี้รีบเลย เฮ้ย เอ้ย ไฟแช็ก โอ้ ไม่ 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 กาแฟ ประตู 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 ประตูวางแล้ว วิ่งเลย จังหวะนี้วิ่งเลย ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว กลับแล้ว โอ้โห อยู่ทำไมอะ กลับบ้าน กลับบ้าน จบคลิป ไม่จบเลย เดี๋ยวจะไปหาที่จบคลิปสวยๆ มาถึงก็ต้องเก็บของก่อนแล้วกัน หาที่เก็บของก่อน เดี๋ยวจะไปหาเล่นนอกรอบแล้วแหละ ไผ่สองต้นนี้ก็ไม่ได้ตัดสักที จะได้ขยาย ขยายอะไรวะ ขยายอะไรเขาเรียกที่ปลูก ขยาย เออ ไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้เขาหาเก็บของก่อนแล้วกัน เนี่ย เก็บไว้กองนี้ดีกว่า เอ๊ะ แล้วกองนี้ เออ เอาขวาน เออ เนอะ งั้นขอไปตัดไผ่ก่อนแล้วกัน ค่อยมาเก็บของทีหลัง ตัดไผ่ จะได้ไปปลูกเพิ่ม เราจะปลูกเพิ่มตรงไหนปะ แถวนี้แล้วกัน ปลูกเลย วางแถวนี้เล็กน้อยไม่ต้องมาก เพราะว่าต้นมันสูง ตอนตัดมันจะได้ไม่ไปที่อื่น แล้วก็วาง มาปลูกตรงนี้ โอเค ปลูกตรงนี้แหละ แล้วก็ข้างบนอีก ปลูกให้หมดเลยนะ ปลูกด้วยกันกับฟักทองนี่แหละ ไม่ได้ขูดไปเอาเมล็ดไปทำเมล็ดไว้ปลูกสักที วางไว้ปลูก ปลูก คือจะปลูกเท่านี้นะ จะไม่ปลูกเพิ่มแหละ จนกว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้นู่นแหละ จะได้ทำเป็นฟาร์มใหญ่สักที เอ้ย ฟาร์มใหญ่เลย ฟาร์มลาวาก็ไม่ได้มาตักเอาสักที บางคนสงสัยว่าฟาร์มลาวาผมทำไว้ทำไม ผมทำไว้เพื่อเอาลาวามาเผา มันเผาได้นาน ผมไม่รู้นะคนอื่นทำแบบผมหรือเปล่า แต่ผมเอาไว้เผานะ มันเผาได้นานดี โอเค พอดีตกดินพอดีเลย งั้นก็ขอจบคลิปไปโดยเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ ลาละ